สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ ผมพ่อคิวพาชิมครับ วันนี้จะพามาชิมนี่ฮะ เป็นพิซซ่าผมเป็นพิซซ่าพับนะ ถือว่าเป็นการฉลองพันซับของพ่อคิวเลยกันเนาะ วันนี้ ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ตอนนี้ก็เกิน หนึ่งพัน ซับแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ ก็ กราบขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาแกะกินกันเลยดีกว่าครับผม เครื่องปรุงเยอะเลยซอส เนี่ยครับ แม่ น่ากินเลย เดี๋ยวรอมาใส่ถาดก่อนนะ โอเคครับผมเพื่อนๆเออ เมื่อกี้นี้ตอนพ่อคิวแกะกล่องเนี่ยพ่อคิวได้กดจุดไว้นะหยุดถ่ายแล้วก็พอ เตรียมเรียบร้อยเนี่ยพ่อคิวก็กินเลยไม่ได้ดูแล้วว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้กดถ่ายไว้นะครับผมกินจนจะหมดอยู่แล้ว มันเป็นอะไรที่เห็นแล้วแบบมาก เหลืออยู่เท่านี้ครับผมกินไป เหลืออยู่ชิ้นหนึ่งถึงนิดเดียวเองฮะเดี๋ยวเรามากินกันต่อกันนะแหมเป็นการฉลองพันซับที่ แหมสุดยอดมากปวดหัวจี้เลยเมื่อกี้เห็นโอเคเดี๋ยวเรามากินกันต่อ อืม พ่อคิวกินพริกมันไม่รู้กี่ห่อแล้วเนี่ย กิน คือ แหม ลืม ทีหลังคงไม่ลืมนะ ดูนี้ ดูพริกแน่นๆชิ้นสุดท้ายครับผม มาฮะ มา อร่อยมากๆผมพิซซ่าพับ เสียดายนะที่ไม่ได้อัดมาแบบโรยพริกแน่นๆเลยไส้เยอะมากช่วงช่วงแผ่นกลางๆนะ เสียดายครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีแก้มือแน่นอนนะสงสัยวันนี้เอ่อ จะสงสัยจะตื่นเต้นกับพันซับนะครับก็เลยเอ่อ ลนลานนิดนึงนะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมให้นะครับผมวันนี้พ่อคิวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ